ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ สวัสดีชุดเจ้ายูทูบทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้พาเบิ่งไอ้รถแมคโครน้อยนะครับฮิชินะครับ60ขนาด60ตันไอ้ขนาด60แรงหรือว่ายกได้6ตันนะครับ เป็นรถขนาด กลางๆนะครับที่ใส่ในบ้านเฮานะครับ ที่น้อยก็บ่น้อยที่ใหญ่ก็บ่ใหญ่นะครับ แต่ขึ้นหกล้อยางแปดนี่ก็ลำบากนะครับ มันบ่คือขนาด55แรงนะครับ55แรงลงมาถึง35นี่ขึ้นรถหกล้อยางแปด พอดีนะครับสบายนะครับ ถ้าขนาด60แรงขึ้นไปแล้วนี่อยากใหญ่เกินอยู่นะครับกับรถหกล้อดำที่เราเห็น ผ่านไปผ่านมานะครับการเคลียร์เศษปูนนะครับ ยาวครับ พารถมารถมอเตอร์ไซค์ครับ เหลืออยู่ประมาณ2เที่ยวแล้วครับ นี่ครับงานเคลียร์ลิงนะครับตรงแบบนี้นะครับเก็บปัดเรียบมาเลยนะครับเศษปูนนะครับ ทั้งเสาทั้งหยังนะครับเตรียมอยู่นี่ นี่เขาเอิ้นว่างานฝีมือนะครับงานละเอียดนะครับ รถไถบ่ต้องใส่บ่ต้องเอามาเก็บรูปอีกทีหลังนะครับ ถ้าสิเทพื้นก็คือ เอาทรายมาลงนาแล้วก็ปรับทรายนาทรายก็เทได้เลยนะครับ งานในเมืองนะครับม.ราชภัฏอุบลนะครับ เกี่ยวกันกับการใช้งานก่อสร้างนี่ ใส่ฝีมือนะครับแล้วก็งานละเอียดนำนะครับ เพราะว่าคู่แข่งหลายนะครับ ตัดราคากันเป็นวุ่นๆนะครับจริงๆแล้วรถแมคโครน้อยนี่ ถ้าแมคโคร60นี่ก็ต้องเช่านี่ก็ต้องมื้อละ 6,000 นะครับ แมคโคร55นี่ก็มื้อละ 5,500 มื้อละ 5,000 ถึง 5,500 นะครับ ตามแรงนะครับตามแรงมานะครับที่เขาจัดที่เขาจ้างกันนะครับอยู่นำแถวต้นนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับขาประจำนะครับทุกมื้อนี้เอาราคาตายตัวบ่ได้นะครับเพราะว่า รถหลายนะครับฟันราคากันนะครับ เอา ความสนิทสนมดูเคยจ้างเคยใส่กันนะครับว่ากันนะครับงานฝีมือนะครับ ฝีมือบ่ผ่านนี่ก็ มีขาใหม่เสียบเข้ามานะครับกันนะครับ เขาสิเลือกใช้ตั้งแต่คนที่มีฝีมือนะครับถ้านายช่างจริงๆนะครับ ก็สิบ่ได้หนักค่าแรงหนักแรงงานลูกน้องนะครับ เพราะว่างานละเอียดลงมาเลยนะครับ ปาดหัวแก้วบ่กอนะครับ คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับจังไดก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม ครับสวัสดีครับ